ครับ
ทีนี้ขยับมาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลชายทีมซีเกมนะคะ ก็ลงซ้อมอย่างต่อเนื่องและหนึ่งในนั้นนะคะ ก็มีนักเตะที่เป็นผู้ประสบภัยคือครอบครัวของเขานะคะ
ครับ
คือยังคงต้องการความช่วยเหลืออยู่นะคะ
คือทีมชาติไทยชุดซีเกมชุดนี้นะครับมีนักเตะจากสงขลาอยู่3คน
ค่ะ ค่ะ
มีศรวัสย์โพสมันเป็นผู้รักษาประตูนะครับ
ค่ะ
มีอิคลาสสันหลนแล้วก็พลเอกมณีกรที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยก็คืออย่างศรวัสย์โพสมันคนนี้นะครับเป็นผู้รักษาประตูวันที่ทีมชาติไทยให้มารายงานตัว
ค่ะ ค่ะ
เขาต้องฝ่าน้ำท่วมมานะแต่ว่าครอบครัวยังอยู่ที่สงขลาซึ่งเจ้าตัวก็มีการโพสต์ข้อความนะครับบอกว่าพยายามติดต่อครอบครัว
ถูกต้อง ค่ะ
แล้วมันยังติดต่อไม่ได้
ถูกต้องนะคะ ก็อยู่ที่สงขลาเลยนะคะ ก่อนที่จะมาเข้าแคมป์ทีมชาตินะคะสำหรับสารวัตรนะคะ ก็บอกว่า มีน้ำท่วมที่บริเวณที่พักอาศัยด้วยนะคะ เจ้าตัวเนี่ยต้องนั่งรถทหารมาเข้าแคมป์นะคะ แต่ว่าก็ภูมิใจที่ติดทีมชาติไทยรับใช้ซีเกมในครั้งนี้นะคะ ก็เป้าหมายเนี่ยก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อคว้าเหรียญทองมาครองให้ได้นะคะ แต่ว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่บ้านเนี่ยเจ้าตัวก็ยังเป็นห่วงครอบครัวอยู่ด้วยนะคะ
ใช่
ก็อย่างที่บอกว่า ได้มีการโพสต์โซเชียลมีเดียนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์บอกว่า ครอบครัวแล้วก็พ่อแม่ของแฟนเนี่ยติดอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ น่าจะเข้าวันที่ 4 แล้วน้ำค่อนข้างสูง แล้วก็กำลังที่จะขึ้นชั้น 2 ด้วยนะคะ ก็ฝากหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือด้วยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยได้กำลังใจแล้วก็ได้รับเบอร์ติดต่อกู้ภัยก็พยายามช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ย ที่เป็นห่วงครอบครัวเลยก็คือเรื่องของปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น แล้วก็รวมถึงเรื่องของอาหารการกินด้วยนะคะ ไฟฟ้าก็ไม่มีแต่ว่ายังติดต่อได้อยู่
คือสารวัตรเนี่ยเป็นคนสงขลาและต้นสังกัดที่เขาเล่นให้กับสโมสรก็อยู่กับสงขลา
นะ ค่ะ
FC นะครับ
ค่ะ
ส่วนอีก2คนเนี่ยทางอิคลาสสันหลนกับพลเอกมณีกร
ค่ะ
อยู่กับ PT ประจวบ
แต่ว่าเป็นคนจังหวัดสงขลานั่นเองนะคะ
ใช่
นี่ก็คือ 3 คนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะ ทางด้านของอิกลาสันหลนเนี่ยนะคะ ก็ตัวรุกของ PT ประจวบ FC ก็พูดถึงความภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้ติดทีมชาตินะคะ แต่ว่าก็ มีความเป็นห่วงเป็นใยครอบครัวอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการมาเข้าแคมป์ครั้งนี้นะคะแต่เรื่องของภารกิจเรื่องของหน้าที่ของตัวเองเนี่ยก็พยายามจะทำให้เต็มที่แล้วก็การมาเข้าแคมป์เนี่ยก็มีเพื่อนร่วมทีม อย่างตัวของพันเอกมณีกรเองที่มาจาก PT ประจวบด้วยกัน แล้วก็เป็นคนสงขลาเหมือนกันก็พูดคุยกันดีนะคะ ก็แต่พยายามค่ะที่จะ มุ่งมั่นตั้งใจทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อรับใช้ทีมชาติไทยนะคะ
ก่อนนัดแรกเดี๋ยวเราจะเจอกับติมอร์เลสเต
ค่ะ
วันที่3ธันวาคมนะครับคือเมื่อวานเนี่ยมารายงานตัวกันแล้วเดี๋ยวจะต้องกลับไปรับใช้ต้นสังกัด
ค่ะ ค่ะ
เตะไทยลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็กลับมารวมตัวกันใหม่
ค่ะก็ส่งกำลังใจนะคะให้กับทั้งนักเตะทีมชาติไทยชุดซีเกมทั้งชุด แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือทั้ง 3 ท่านนะคะที่ได้รับผลกระทบนะคะ ก็ กำลังใจดีผลงานก็จะได้ทำตามที่ตั้งเป้าไว้ด้วยนะคะ